สวัสดีค่ะ ร้านยางจัดเต็มแบบมืออาชีพ เริ่มได้เลยกับแพ็กเกจเสี่ยเงินล้าน เจ๊สมศรี BMPTRUCK แนะนำแพ็กเกจ 2 เสี่ยเงินล้าน สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการเปิดร้านยางให้จัดเต็ม และเป็นศูนย์บริการมืออาชีพ เจ๊สมศรี BMPTRUCK ขอแนะนำชุดลงทุนที่ครบวงจรที่สุด แพ็กเกจ 2 เสี่ยเงินล้าน นี่คือชุดอุปกรณ์ 13 รายการที่รับประกันว่า อู่ซ่อมยางรถบรรทุกของคุณจะเหนือกว่าคู่แข่งในทุกมิติ ชุดนี้คือการสร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ในตลาดรถ10ล้อ รถพ่วง และรถเทรลเลอร์ด้วย เครื่องถอดใส่ยางสีเขียวระบบไฟฟ้าบวกลม นี่คือเครื่องถอดยางรถบรรทุกระดับพรีเมียม ที่จัดการยางรถใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องและทนทาน ลิฟต์ยกยาง 400 กิโลกรัม สุดยอดนวัตกรรม ช่วยเซฟหลังช่างได้จริง ทำให้การยกล้อหลักปลอดภัยและรวดเร็ว เครื่องกดขอบยางรถไถ อุปกรณ์เสริมที่เปิดโอกาสให้ร้านยางรับงานซ่อมยางรถเกษตร สร้างแหล่งรายได้ที่ไม่เหมือนใคร แม่แรง 80 ตัน กำลังยกมั่นคงสำหรับการซ่อมช่วงล่าง และบล็อกยิงน็อตแรงบิดสูง จัดการน็อตอะไหล่10ล้อได้อย่างเด็ดขาด พร้อมด้วยเครื่องมือเฉพาะทางอื่นๆ อีกกว่า 13 ชิ้น การตัดสินใจลงทุนในแพ็กเกจ 2 เสี่ยงเงินล้าน เป็นกลยุทธ์สำคัญสู่การเป็นผู้นำตลาดที่ยั่งยืน อย่าปล่อยให้คู่แข่งนำหน้า โทรศัพท์หาเราวันนี้ เพื่อรับชุดเครื่องมือทำเงินนี้ไปเริ่มต้นความสำเร็จของคุณ เจ๊สมศรียืนยันว่าอะไหล่ดีมีใช้ไปกว่าครึ่ง ข้อเสนอพิเศษ สินค้าพร้อมส่งหรือลดเพิ่มอีก 2%เมื่อมารับสินค้าเองที่โกดัง สนใจอุปกรณ์สำหรับเปิดร้านเปลี่ยนยางรถบรรทุก ปรึกษาเจ๊สมศรีได้เลย ออฟฟิศ 02 328 7730 สายด่วน 081 854 1580 หรือ 086 326 6250 แอดไลน์ @bmp-qt ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bmptruck.com